อ่ะไปต่อกันที่ประเด็นดราม่านะครับ ตอนนี้ยังถูกพูดถึงอยู่คนนะพยายามเฟ้นหาความจริงกันว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างแน็กกับกามินนะครับ
โอ้ประเด็นนี้
ติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีชื่อดังนี่แหละที่ดูเหมือนจะกลายเป็นมหากาพย์ข้ามประเทศไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่แน็กเนี่ยได้ออกมาไลฟ์เนี่ยเผยว่าได้ยุติความสัมพันธ์แล้วก็แยกทางกับกามินตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็ยังได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวเรื่องการจ่ายภาษีให้กามินด้วย
เห็นบอกว่าค่าตัวเนี่ยได้วันหนึ่งสี่แสนถึงหนึ่งล้านบาทหลายคนก็ตกใจมากนะฮะ
เออ จนสิ่งที่แน็กพูดเนี่ยหลายคนก็เอามาตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยกามินเป็นต่างประเทศเนี่ยแล้วเขาจะจ่ายภาษีบ้างหรือเปล่านะนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้คุณปูนะครับผู้จัดการของแน็กชาลีก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นดราม่าระหว่างแน็กกับชาลีทั้งเรื่องการเข้ามาทำงานในประเทศไทยว่ากามินเนี่ยเข้ามาแบบมี
อ่า
Work Permit ไหมรวมถึงเรื่องการจ่ายภาษีด้วย
อ่า
โดยคุณปูเขาได้ชี้แจงเป็นข้อๆเลยนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากมีนักข่าวโทรมาถามข้อมูลเกี่ยวกับแน็กและกามินจำนวนมากซึ่งปูเองเนี่ยก็รู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการยุติความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในตอนนี้เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องทั้งคู่อยู่ในความดูแลของปูปูก็ยังรักและหวังดีกับน้องทั้งคู่เสมอมาและในที่นี้ปูขอพูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานของทั้งคู่ที่ปูรับผิดชอบนะคะเรื่องแรกเลยนะครับถามว่ากามินเข้ามาทำงานถูกกฎหมายในไทยหรือไม่ เขาบอกว่าเรื่องขั้นตอนการเข้ามาทำงานในไทยของกามินเนี่ยปูและเปิ้ลได้แนะนำนักกฎหมายและนักบัญชีผู้เชี่ยวชาญด้านการทำงานของต่างชาติในไทยมาช่วยดูแลโปรเจกต์นี้ให้กับบริษัทชาลีเพื่อให้กามินเข้ามาทำงานในไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายและให้ถูกต้องตามระเบียบต่างๆสำหรับเรื่องใบอนุญาตการทำงานหรือว่า Work Permit นั้นเราได้ทำเอกสารครบถ้วนทุกขั้นตอนซึ่งมีสี่ขั้นตอนหลักๆนะครับก็คือ
โอ้ยเขาอธิบายขั้นตอนมาเลยนะ
ทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็บอกว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกท่านเป็นอย่างมากด้วยและณปัจจุบันนี้ทางบริษัทชาลีเนี่ยจะทำการแจ้งชื่อกามินออกและสิ้นสุดการเป็นพนักงานในเดือนกันยายนนี้
ขณะที่เรื่องที่สองนะฮะเรื่องที่หลายคนพูดถึงกันว่าเรื่องการเสียภาษีของกามินเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะฮะซึ่งคุณปูเองก็ได้ชี้แจงมาเขาบอกว่าเรื่องภาษีแล้วก็เรื่องการหักค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราได้ตกลงแล้วก็ชี้แจงให้กับแน็กแล้วก็กามินทราบตั้งแต่ต้นนะฮะแล้วก็รายได้จากการทำงานของทั้งกามินแล้วก็ชาลีเนี่ย จะรับผ่านบริษัทชาลีตาม Work Permit นะฮะในส่วนของการเสียภาษีของกามินนั้นนะบริษัทชาลีได้หักนะที่จ่ายสำหรับรายได้กามินถูกต้องตามหลักการการจ่ายเงินเนี่ย
ให้กับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทยแต่อยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับก็คือถูกต้องตามระเบียบแล้วทุกอย่างนะฮะมีการหักภาษีออกจดหมายเป็นฉบับภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพื่อให้กามินด้วยส่วนประเด็นที่สามเรื่องรายได้ค่าตอบแทนในส่วนของกามินเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องรายได้นะครับคุณปูก็บอกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยจัดสรรออกเป็นสามส่วนด้วยกัน
แต่อยู่ อืม
ส่วนที่หนึ่งจะหักเป็นค่าบริหารจัดการเข้าบริษัทชาลี ยี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนนี้ประกอบไปด้วย สอง ส่วนก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ หากเป็นค่าผู้จัดการขายงานคือของคุณปูเอง โดย rate นี้เป็น
อ่า
rate ที่มีการตกลงก่อนรับงานกับน้องทั้งคู่แล้ว ก็เฉพาะงานพรีเซนเตอร์เท่านั้นที่หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนงานอื่นๆเนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกามินมีงานพรีเซนเตอร์นะฮะที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยสามแบรนด์สินค้านะฮะ
สามแบรนด์ด้วยกัน ข้อต่อมาส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็ในในสัดส่วนของ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะใช้ จะใช้จ่ายจากการทำงาน เช่นค่าสถานที่ค่าจ้างทีมงานในการทำงาน
อืม
ค่าใช้จ่ายสตูดิโอต่างๆ ค่าช่างหน้าช่างผม costume ค่าเช่ารถนะครับ ก็หักเป็นค่าใช้จ่ายค่าเครื่องดื่ม ค่าอาหาร ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าล่าม ค่าที่พัก จิปาถะอื่นๆ ในส่วนที่สองหลังจากหักในส่วนที่หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ย ส่วนที่เหลือนักบัญชีบริษัทได้คำนวณนะครับ หักภาษีณที่จ่ายเพื่อนำส่งสรรพากรถูกต้องทุกเดือนค่ะ ซึ่งถูกต้องตามหลักการเลยนะครับ ส่วนที่สามหลังจากหักในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองแล้วที่เหลือจะเป็นรายได้ที่กามินจะได้รับ
อืม
ก็คือบริษัทเนี่ยทำสัญญาหัก
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องของบริษัทและของน้องด้วย
เขาหักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยหลักๆแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังส่วนที่เหลือก็ให้ทางบัญชีเนี่ยเป็นผู้บริหารนะครับนำส่งสรรพากรด้วย แล้วก็ถึงจะมากลายเป็นรายได้ของกามิน และเรื่องที่สี่เรื่องสัญญาของลูกค้าพรีเซนเตอร์คุณปูเขาบอกนะครับว่างานคู่ทั้งหมดของแน็กและกามินสัญญาทุกตัวได้หมดตามระยะเวลาของสัญญาแล้ว น้องทั้งคู่ไม่ได้มีใครเสียค่าปรับใดๆค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็อยากให้กำลังใจกับทุกฝ่ายด้วย ให้เราทุกคนผ่านพ้นเรื่องนี้กันไปได้กอดทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อเหรอเขาหมดแล้วเหรอเมื่อวานฉันขับรถฉันยังเจอแน็กชาลีกับกามินเนี่ยอยู่ติดรถเมล์อยู่เลยอ่ะ
อ
เขาน่าจะหมดอายุสัญญาแล้วหรือว่าทำตามสัญญาตกลงแล้วอย่างนี้หรือเปล่าทำตามแบบอ่า
ืม
scope of work ในสัญญาแล้วอย่างนี้หรือเปล่าเพราะเมื่อวานยังเห็นจริงๆนะ
อืม
อ่ะนี่แหละฮะก็เป็นเรื่องราวในส่วนที่หลายคนตั้งคำถามนี่แหละกับการที่คนต่างชาติมาทำงานที่ไทยแล้วยิ่งบอกโอ้เงินรายได้มูลค่าสูงขนาดนั้นแล้วก็ในส่วนที่บอกว่ากามินบอกว่า ไม่ได้จ่ายค่านู่นค่านี่ต้องดูแลตัวเองอยู่นะฮะเขาก็อธิบายชี้แจงมาก็บริษัทนี้มีการหักทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ